ถึงเวลารดน้ำต้นไม้แล้ว นี่ ให้น้องช้างมาช่วยรด วู้ฮู้ ดูท่าดิอย่างมันเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Palworld นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำการหาทรัพยากรเบื้องต้นกัน สำหรับเพื่อนๆที่เล่นใหม่นะคะ อาจจะติดปัญหาว่าเราจะหาทรัพยากรยังไงนะคะ ถ้าเราไม่ต้องไปเดินตีเองไปหาเองนะคะ จะเป็นการหาทรัพยากรแบบอัตโนมัติเลยล่ะสำหรับวันนี้ โดยที่เราจะให้เหล่าพาวนะคะ มาคอยช่วยเหลือเรา ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ ในช่วงต้นเนี่ย ก่อนที่เราจะเลเวล 7 นะคะ เพื่อนๆ จะต้องหาทำเลที่มันมีทรัพยากรดีๆนะ อย่างตอนนี้นะคะ เราก็มาตั้งฐานตรงที่ที่มีไม้ เบอร์รี่ แล้วก็หินนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้เราได้รับทรัพยากรที่เราจะเอามาก่อสร้างเบื้องต้นได้นะคะเพื่อนๆ พอเราเลเวล 5 นะคะ เราจะสามารถสร้างเจ้านี้ได้ Berry Plantation นะคะ ตรงนี้คือการทำฟาร์มเริ่มต้นของเรา เมื่อเราเอาเจ้าฟาร์มเบอร์รี่มาวางแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้เราเข้ามาที่ Pal Box แล้วก็ให้เราหา Pal ที่ตัวที่แบบว่าทำฟาร์มได้เพื่อนๆ ก็เริ่มจากเจ้าตัวที่นี่เลย มีสัญลักษณ์เป็นรูปเมล็ดพืชตรงนี้นะคะ น้องคนนี้เนี่ยจะช่วยทำฟาร์มให้เราได้ เราก็จะเลือกกูมอสที่จับได้บริเวณแถวๆนี้นะคะ แล้วก็ต้องมีคนที่รดน้ำได้ด้วย มาหากัน ใครที่รดน้ำได้บ้าง มาดูสัญลักษณ์นะคะ เพื่อนๆจะมีสัญลักษณ์บัวรดน้ำสีฟ้า นี่ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถรดน้ำได้ เราเลือกเพนคูเลตนะคะ มารดน้ำในการทำฟาร์มให้กับเรา เอาละได้2ตัวละในการทำฟาร์ม <laughs> แต่เดี๋ยวตอนนี้ น้องขยันไปทำอย่างอื่น เอ้ย เพนกวิน พี่จังมารดน้ำต้นไม้เลย เอารดน้ำต้นไม้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ก็ต้องรอเวลาสักพักหนึ่งนะคะ โอ้ ขาดตัวไหนไป สักตัวหนึ่งก็คือตัวที่จะ เก็บเมล็ดพืชให้เรานั่นเอง มาหากันนะคะ ใครที่จะเก็บให้เราได้บ้างนะ เก็บพืชเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปใบไม้เพื่อนๆนะ ก็จะมีหลายตัวนะคะที่เป็นรูปใบไม้ เดี๋ยวหาก่อน ตัวไหนดี ตัวที่เราใช้บ่อยๆดีไหมเพื่อนๆ เริ่มต้นนี่เลย เจ้าแคตติว่านะคะ สามารถเก็บพวกข้าวของได้นะ เท่านี้นะคะ ฟาร์มตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบอัตโนมัติแล้ว ระหว่างที่เราเบอร์รี่โตนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้ แล้วก็ สร้างไอ้กองหินกันดีกว่า เราต้องเก็บเลเวลให้ถึงเลเวล 7 กันก่อนนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราเลเวลตัวละครแล้วเนี่ยถึงเลเวล 7 แล้วเนี่ยเราจะสามารถสร้าง Logging Site แล้วก็ Stone Pit นะคะเพื่อนๆ อันนี้อ่ะมาเราเริ่มมาสร้างป่าจำลองกันก่อน นี่ปลดล็อกกันก่อนนะคะ แล้วก็มาสร้างโดยการกด B แล้วก็เข้าไปที่ หัวข้อสร้างนี่เลย Logging Site โอ้พื้นที่เยอะเลยนะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย พอเราเลเวล 7 เนี่ยเราไม่ต้องอยู่ในที่ที่อุดมสมบูรณ์ก็ได้เพื่อนๆ เราจะไปสร้างตรงไหนก็ได้นะคะ นี่มาแล้วสร้างป่ากันดีกว่า เดี๋ยวค่อยขยับขยายตรงนี้เนี่ยชั่วคราวเฉยๆ พอเราวางนะคะ ก็จะมีเหล่าพาวที่จะช่วยเราในการก่อสร้างเนี่ยมาช่วยสร้างจริงหาน้องเข้ามาอีกก็ได้นะ ใครที่ช่วยก่อสร้างได้บ้างนะ ตัวนี้ปลูกต้นไม้ นี่คนนี้คนนี้ เจ้าลิงนี่สารพัดประโยชน์ ช่วยกันสร้างมา เราช่วยด้วย โอ้ย ช่วยกันสร้างอย่างนี้ไวเลย แป๊บเดียวเสร็จ โอ้ ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะ นะ เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราสร้างต้นไม้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็หาตัวที่มีสัญลักษณ์ท่อนไม้เพื่อนๆ ตัวนี้นะคะจะช่วยเราตัดไม้ได้นั่นก็คือเจ้าลิงน้อยของเรานี่เอง มาดูเจ้าลิงน้อยตัดต้นไม้กันดีกว่าเพื่อนๆ โอ้ยขยันมากเลยเจ้าลิง โอ้ ถ้าเราตัดไม้หมดกองนี้นะเพื่อนๆ เราก็จะได้ไม้ 999 เลยนะ คืออย่างเยอะเลยนะคะ เรามาสร้างของที่เราสามารถทำฟาร์มอัตโนมัติได้ต่อไปเลยดีกว่า นั่นก็คือ stone pit นั่นเอง ที่กว้างอีกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราได้เวลาย้ายฐานจริงๆแล้วล่ะ นี่เลย สร้าง stone pit กัน ใครว่างมาช่วยสร้างทีนะ จะหาคนมาช่วยเพิ่มดีไหม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนะ เราช่วยเอง คนละไม้คนละมือ โอ้ stone pit สร้างนาน เดี๋ยวก่อน ไปหาน้องคนอื่นมาช่วยสร้าง คนที่จะช่วยสร้างเนี่ยก็จะต้องมีสัญลักษณ์รูปมือนะคะเพื่อนๆ นี่เขาก็จะมาช่วยสร้างได้ เจ้าลิงเนี่ยสารพัดประโยชน์ เอาลิงมาทำงานก็ได้นะ <laughs> มือขยันประจำทีมเลย เอาล่ะ มา อยู่กันเป็นแก๊งอะ เรียบร้อยแล้วที่ขุดหินนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีตัวที่สามารถขุดหินได้อะก็คือสัญลักษณ์เขาจะเป็นรูปที่ขุดนะคะ pickaxe ตอนนี้เจ้าเหมียวใช่ไหมแคตตี้ว่าจะมาขุดหินให้เรา สบายเลยเท่านี้เนี่ยเราก็มีไม้ไม่อั้น หินไม่อั้น แล้วก็มีอาหารไม่อั้นด้วยนะคะเพื่อนๆ คือแบบว่า ไม่จำกัดเลย นี่แล้วก็จะมีคนมาช่วยเก็บเบอร์รี่ให้กับเรา แล้วก็รดน้ำต้นไม้อ๋ออันนี้ปลูกต้องมาโรยเม็ดเบอร์รี่กันก่อนเพื่อนๆ นี่ ชาวสวน ชาวไร่ของเราอุ้ยน้องพิงกูช่วยไปเก็บไม้มาเข้ากล่อง นี่ขยันขันแข็งกันจริงๆเลยพวกนาย หลังจากนี้ก็จะสบายนะคะเพื่อนๆเราก็จะมีของไม่จำกัดเลย ถึงเวลารดน้ำต้นไม้แล้ว โรยเมล็ดพืชเสร็จแล้วใครที่จะมารดน้ำต้นไม้ให้กับเราเห็นแล้ว พี่จัง เก่งมากเลยนะ จริงๆเรามีคนช่วยรดน้ำต้นไม้อีกคนหนึ่งนะ <laughs> เราเก็บมาละ นี่น้องคนนี้น่ารักด้วยพี่จังนายไปพักก่อนนะ นี่ให้น้องช้างมาช่วยรด โอ้โห ดูท่าดิอย่างมันเลยอะ <laughs> เนี่ยเพื่อนๆแค่นั่งทำฟาร์มอยู่บ้านนะไม่ได้ไปผจญภัยนะคะก็น่ารักกับเหล่าน้องๆเหล่าพาวแล้วนะคะ โห สบายจริงๆเลยเกมนี้คือสนุกมากเพื่อนๆเล่นได้ยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปหาทำเลในคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะน่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเลยล่ะ ถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป น้องๆเราขยันกันมากเลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย